อานิสงส์ อันนี้อะไรเนี่ย
มหานิสังโสเต
เออ ความหมายตีความตรงนี้ก็คือพระธรรมพระธรรมของพระพุทธเจ้า
มหานิ
ใช่ไหมพระธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ย
พระธรรมพระพุทธ
อภโลเนี่ย เป็นเป็นธรรมะไม่มีผล จะไม่มีผลเกาะ แก่บุคคล ไม่มีผลคือไม่ไม่ใช่ว่าไม่มีไม่มีผลเฉยๆธรรมะของพุทธเจ้าไม่มีผลอย่าไปจบตรงนี้ ไม่มีผลแก่ใคร ไม่มีแก่ใครต้องว่าต่อไป ไม่มีผลแก่ใครแก่คนที่ไม่ฟังโดยเคารพ บางคน ฟังอยู่แต่ฟังโดยไม่เคารพ
ไม่ตั้งใจฟัง
ไม่ตั้งใจฟัง ไม่ฟังโดยเคารพคนที่ไม่ฟัง ไม่ฟังธรรมะก็จะไม่รู้เรื่อง บางทีธรรมะพื้นฐานธรรมดาก็สามารถทำให้คนอยู่ใกล้ชิดพระศาสนาได้นะ เจตนาเพื่อจะเผยแผ่พระศาสนา เนี่ย แต่ว่าจะไม่มีผลแก่ใครแก่คนที่ไม่ฟังไม่เรียนศึกษาเอาไม่สาธยายเอา ไม่แสดง เห็นไหม
ค่ะ
เนี่ยธรรมะของพุทธเจ้าที่เราเรียนมีมีกี่อย่างหนึ่ง คนไม่ฟังก็จะไม่รู้เรื่อง ไม่มีผล ต่อให้มีธรรมะ มีหนังสือพระไตรปิฎกอยู่เต็มตู้ แต่ว่า อัคคันหันตสะ ไม่เรียนไม่อ่านเอา ก็ ก็ก็พระธรรมพระธรรมอยู่ตรงนั้น
ถูกสอบ
เออเหมือนเหมือนอะไรหลวงตาองค์หนึ่งไปสอบหลวงหลวงตาเฉียวเคยได้ยินมั่ง ไปสอบอะไรนะทำตรีอะไรพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คืออะไร
ไม่รู้
เคยได้ยินไหม อ่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คืออะไร
อ่ะ
พระพุทธคืออะไร พระพุทธคืออะไรเอาสมังอ้าวนักธรรมตรีสองสององค์ข้างหน้า เอาสองขั้นสองขั้นข้างหน้า
อ๋อ พระพุทธคือ
นั่งดีๆหรอกนั่งดีๆนะพระพุทธคือท่าน
พระพุทธคือผู้ปฏิบัติตาม
พระธรรมก็คือผู้
เออ
สั่งสอน
เออเออแค่นี้พอพอเข้าใจแสดงว่าเรียนมาจริง
ซื้อ
แม้แม้แม้จะตกร่องไปบ้างก็ยังยังติดถนนอยู่ เออยังอยู่ในถนนอยู่
แต่รู้แต่พระวินัย
แต่ ดีกว่าลงทุ่ง
พระวินัยคือการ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 สอน
คำสั่งสอนใช่ไหมเออเนี่ย
การสั่งสอน
แต่หลวงตานั้นไม่ใช่อย่างนี้เนี่ย หลวงตาบอกพระพุทธโน่นไงอยู่บนศาลา
โอ้
พระธรรมอ่ะพระธรรมอยู่ในตู้นู่น แล้วพระสงฆ์อ่ะ พระสงฆ์อ่ะนู่นไงฉันละเอนเพลแล้ว เออแกมั่นใจเลยผลสอบออกมาตกเอ้ยกูตกเรื่องอะไรวะ
พระพุทธ พระธรรม พระหวัง
เออ เพราะฉะนั้น ธรรมะของพระพุทธเจ้าน่ะหนึ่งเราต้องฟัง
สอง
ตั้งใจฟังสอง
ตั้งใจเรียน
ศึกษาเล่าเรียนใช่เนี่ยเนี่ยเอาตามลำดับนี่แหละสามเอาภาษาทยายด้วยเอาไปสาธยายด้วย อันไหนควรท่องก็ท่องอันไหนควร ทำความเข้าใจก็ทำความเข้าใจเถอะ การสาธยายมนต์มีประโยชน์นะ มีประโยชน์สวดมนต์มีประโยชน์แม้จะสวดไม่รู้เรื่อง ผีก็มันก็ยังกลัว
ฟังดิ
เออ
ไม่รู้เหมือนกัน
แค่นะโมตัวเดียวนะ
นะโมจบ
ยักษ์ยักษ์ตนหนึ่งจะไปกินเด็กพ่อเอาเด็กไปผูกอะไรผูกใต้ต้นใต้เกวียน ผูกให้อะไรเพื่อเปลใต้เกวียน แล้วพ่อไปไถนา เด็กน้อยๆแต่ว่าไปวัดกับพ่อกับแม่บ่อย มันชอบสวดมนต์นะโมตัสสะนะโมตัสสะอะไรนั่นน่ะเด็กมันมันชอบสวดตามพระ เหมือนในตอนเด็กๆนั่นแหละเอาผ้าห่มไปแต่งเป็นจีวรใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่
เออแล้วโตมาจึงได้แต่งจริง
เหมือนเน
ไม่ของเนนเหรอ
ๆเออ
ไอ้เนนอยู่ในบ่อนนอนนะเอามีพัดลมหัวตึงแล้วก็เอาผ้าห่มมาไว้หมอง
ที่
เออ
พัดลมแล้วก็เปิดเป็นบ้านเลยนอนเลย
เออแล้วก็ทำเป็นสวดงางงางงาอะไรก็ไม่รู้
สร้างสร้าง
แต่เด็กคนนี้เขาสวดนะโมได้ยักษ์มันกำลังจับเด็กมันละเมอไงพอสะเทือนไอ้ไอ้สะเทือน อันนั้นนิดหน่อย สะเทือนนิดหนึ่งเด็กก็นะโมตัสสะ ยักษ์หนีเลยยักษ์มันกลัว อสูรมันกลัว กลัวนะโมเพราะนะโมนะโมตัสสะภะคะวะโตเนี่ยทั้งห้าบทเนี่ย มาจากที่ต่างๆนะ คนเก่งๆทั้งนั้นแหละที่เขาตั้งให้ ไม่ใช่พุทธเจ้าตั้งเอง
นะโม
ไม่มีผลแก่ผู้ไม่สาธยาย บาลีเราเอามาใช้กับเราของเราก็ได้เนี่ยธรรมะของพุทธเจ้าที่เราเรียนอยู่เนี่ย บาลีไม่มีผลแก่ผู้ไม่ตั้งใจฟัง ไม่มีผลไม่มีผลแก่ใครแก่ผู้ไม่ตั้งใจฟัง แก่ผู้ไม่ตั้งใจเรียน มัวแต่แคะจมูกโอแคะหู แก่ผู้ไม่ตั้งใจสาธยาย สิโยอังโยนาหิสนังสมาหิผู้ไม่แสดง ไม่แสดง เออไม่แนะนำไม่สั่งสอนเห็นไหมเหมือนดอกไม้ ที่มีสีสวยงามแต่ว่า กลิ่นไม่หอม เออแต่ว่า ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยปณะแต่ว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย จะมีผลมาก จะมีมากแก่ใครและมีอานิสงส์มากเหมือนกันมีแก่ใคร มีแก่คนผู้ทำกิจทั้งหลายมีการฟังเป็นต้นมีฟังมีอะไรบ้างเมื่อกี้เนี่ย ฟัง เรียนสาธยายและแสดง เป็นต้นเขาเอาแต่ฟังเป็นต้น โดยเคารพเท่านั้น จะมีผลแก่คนเหล่านั้น เออเห็นไหม